สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวจีน ชุดนักเรียนไทยกำลังจะเป็นซอฟต์เพาเวอร์ไทยในประเทศจีน กำลังเป็นกระแสในโลกโซเชียลสำหรับนางเอกสาวชาวจีนหวีจิ้งอี้ ที่โพสต์ภาพท่องเที่ยวในประเทศไทยขณะเดินเล่นยามค่ำคืนบนสกายวอล์กย่านราชประสงค์ ในลุคชุดนักเรียนไทยแถมยังมีการปักชื่อเป็นภาษาไทยพร้อมรหัสประจำตัว เก้าหนึ่งหนึ่ง บนอกเสื้ออีกด้วย ซึ่งเป็นการตอกย้ำว่ากระแสชุดนักเรียนไทยกำลังฮิตสุดๆสำหรับการแต่งคอสเพลย์ของวัยรุ่นในประเทศจีน สำหรับหวีจิ้งอี้หรือเสี่ยวหวีโด่งดังและเป็นที่รู้จักของแฟนซีรีส์ชาวไทยจากเรื่อง ตำนานรักนางพญางูขาว จาก ไอ จี หวีจิ้งอี้ก็มีชาวจีนได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวจีนท่านแรกครับ ตอนนี้ในย่านที่เป็นศูนย์รวมของวัยรุ่นจีนกำลังฮิตแต่งชุดคอสเพลย์เป็นนักเรียนไทยกันมาก มันดูน่ารักและคลาสสิกดีนะ ถึงแม้จะไม่ใช่ชุดนักเรียนตามสมัยนิยมแบบตะวันตกแต่มันก็บ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ท่านต่อไปครับ ชุดนักเรียนประจำชาติของแต่ละชาติก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปตามภูมิศาสตร์และวัฒนธรรม แต่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือช่วงชีวิตวัยเรียนมัธยม ซึ่งมันเป็นช่วงที่มีความสุขและสนุกสนานมากๆ ท่านต่อไปครับ จำได้สมัยเรียนมัธยมมีนักเรียนจากประเทศไทยมาแลกเปลี่ยนที่โรงเรียนฉัน ตอนนั้นเขาก็ใส่ชุดแบบนี้บอกตามตรงเห็นเพื่อนนักเรียนไทยใส่แล้วก็อยากใส่บ้าง และตอนนี้วัยรุ่นจีนกำลังฮิตใส่กันมาก ท่านต่อไปครับ ทำไมชุดนักเรียนมัธยมจีนกับไทยมันแตกต่างกันเหลือเกิน ของไทยจะดูสดใสน่ารักเหมาะสมกับวัยส่วนของจีนจะดูเคร่งขรึมเกินวัย ฉันว่าชุดนักเรียนมันมีผลต่อตัวตนและจิตใจของเด็กที่จะเติบโตในอนาคตนะ ท่านต่อไปครับ ชุดนักเรียนมัธยมไทยดูเรียบง่ายคลาสสิกมีอัตลักษณ์ที่ชัดเจนเวลาใส่น่าจะรู้สึกสบาย อาจเป็นเพราะว่าประเทศไทยอยู่ในเขตร้อนชื้นจึงออกแบบชุดให้ใส่สบาย ไม่รัดรูปและหนาเหมือนของจีน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ชุดนักเรียนมัธยมจีนต้องรัดรูปและหนาตามสภาพอากาศที่หนาวเย็น แต่ควรจะปรับเรื่องสีให้มันดูสดใสไม่ใช่อะไรก็สีดำมันดูไม่เหมาะสมกับวัยของเด็กนักเรียน อาจจะใช้โทนสีอ่อนหรือไม่ก็สีขาวเหมือนของไทยไปเลยก็ได้ ท่านต่อไปครับ ฉันชอบชุดนักเรียนมัธยมไทยก็เพราะมีการปักชื่อนามสกุลและรหัสประจำตัวนักเรียนเอาไว้ที่อกเสื้อนี่แหละ มันดูเก๋ดีแถมยังใช้ประโยชน์ได้อีกด้วย ถ้าเด็กอนุบาลหรือประถมพลัดหลงก็สามารถดูได้จากนามสกุลว่าเป็นลูกใคร ท่านต่อไปครับ ถ้าเด็กนักเรียนจีนใส่ชุดแบบนี้คงดูน่ารักเรียบร้อยดีนะ ชอบเด็กผู้หญิงใส่กระโปรงไปโรงเรียน น่าจะมีโรงเรียนเอกชนในจีนลองหาชุดนักเรียนไทยมาใส่บ้าง ถ้ารัฐบาลจีนอนุญาตให้ใส่ก็จะดีมาก ชอบนะสวยดี ท่านต่อไปครับ วันหยุดเด็กวัยรุ่นแต่งเป็นคอสเพลย์เดินตามศูนย์การค้าเยอะมาก เห็นตอนแรกนึกว่าหลงอยู่ในประเทศไทย เด็กนักเรียนจีนใส่กางเกงดูไม่สวยแข็งกระด้างไม่เหมือนเด็กนักเรียนไทยใส่กระโปรงดูน่ารักสมวัย ท่านต่อไปครับ ตอนไปเที่ยวประเทศไทยเห็นเด็กวัยรุ่นใส่ชุดแบบนี้ไกด์นำเที่ยวบอกว่าพวกเขาเป็นเด็กนักเรียนมัธยม โดยโรงเรียนรัฐบาลหรือเอกชนจะใส่ชุดคล้ายกันเสื้อสีขาวกระโปรงสีกรมท่า เห็นที่ไหนก็รู้เลยว่าเป็นเด็กนักเรียน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ก็ดีนะเด็กจะได้รู้สถานะตัวเองว่ายังอยู่ในวัยเรียน ถ้าให้ใส่ชุดอะไรก็ได้โดยไม่มีเครื่องแบบที่ชัดเจนเด็กก็จะรู้สึกว่าโตแล้ว และจะทำในสิ่งที่ไม่ใช่วัยของตัวเองออกนอกลู่นอกทาง ยิ่งพ่อแม่สมัยนี้ไม่มีเวลาให้ลูกด้วย ท่านต่อไปครับ อยากซื้อชุดเด็กนักเรียนไทยมาให้ลูกสาวใส่ไปโรงเรียนบ้างจังเลย เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆใส่กระโปรงสีกรมท่าเสื้อสีขาวผูกโบคงจะน่ารักดี ใครที่ไปประเทศไทยฝากซื้อหนึ่งชุดพร้อมปักชื่อนามสกุลรหัสประจำตัวนักเรียนด้วยเอาให้เหมือน ท่านต่อไปครับ ว้าว ชุดนักเรียนไทยมันทำให้เธอดูเด็กขึ้นมาก สงสัยจะต้องหามาใส่ซะแล้วเผื่อแฟนจะชอบ ชุดนักเรียนไทยมันอาจจะดูไม่ทันสมัยแต่ก็ดูมีวัฒนธรรมและคลาสสิกมาก ที่สำคัญมันเหมาะกับวัยของเด็กด้วย ท่านต่อไปครับ เทรนใส่ชุดนักเรียนไทยกำลังเป็นกระแสแฟชั่นของวัยรุ่นถ้าเป็นวัยทำงานก็จะเป็นชุดไทยโบราณ มาเถอะอะไรที่เป็นวัฒนธรรมไทยคนจีนส่วนใหญ่ไม่ปฏิเสธ ไม่ว่าจะเป็นสื่อบันเทิงละครภาพยนตร์อาหารและแฟชั่น ท่านต่อไปครับ เคยเห็นเด็กนักเรียนมัธยมไทยตอนที่ไปเที่ยวประเทศไทย ชอบชุดของเด็กผู้หญิงมากกว่าเพราะมันดูเรียบร้อยเหมาะสมน่ารัก แต่ของเด็กผู้ชายที่ใส่กางเกงขาสั้นฉันไม่ชอบเอามากๆ เพราะมันดูขาดตายังไงไม่รู้ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า ใช่ ฉันก็ไม่ชอบเครื่องแบบของเด็กผู้ชายใส่กางเกงขาสั้นเหมือนจะไปเล่นกีฬา หรือจะไปทำกิจกรรมอย่างอื่นที่ไม่ใช่การเรียน ถ้าใส่กางเกงขายาวจะดูดีมากและมันจะเข้ากับกระโปรงของเด็กผู้หญิงด้วย ท่านต่อไปครับ ไปประเทศไทยครั้งที่แล้วก็ใส่ชุดไทยโบราณเดินชมวัดชมวัง ถ้าไปประเทศไทยอีกครั้งก็จะใส่ชุดนักเรียนไทยเดินตามศูนย์การค้า เอาให้รู้ไปเลยว่าฉันก็เป็นติ่งและชื่นชอบวัฒนธรรมไทยเหมือนกัน ท่านต่อไปครับ เหตุผลที่ทำให้คนจีนชอบวัฒนธรรมไทยเป็นเพราะคนจีนชอบอุปนิสัยของคนไทยเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ดังนั้นกระแสการไหลของวัฒนธรรมไทยเข้ามาในจีน จึงเป็นเรื่องง่ายและสะดวกมากกว่าวัฒนธรรมชาติอื่น ท่านต่อไปครับ ใส่แล้วดูดีมากตอนแรกนึกว่าเป็นเด็กนักเรียนไทยจริงๆ เสื้อสีขาวกระโปรงสีกรมท่ากระชากไวดูดีเรียบร้อย ไม่พลาดแน่นอนถ้าไปเที่ยวประเทศไทยต้องใส่ให้ได้ สามารถใส่เดินตามที่สาธารณะได้ไม่ผิดกฎหมายใช่ไหม ท่านต่อไปครับ กำลังเป็นเทรนด์สำหรับการแต่งคอสเพลย์ไปงานปาร์ตี้แฟนตาซี เมื่อก่อนก็เป็นชุดไทยมาตอนนี้ก็เป็นชุดนักเรียนไทย คนจีนจะชื่นชอบอะไรที่เป็นไทยมากเป็นพิเศษและพร้อมจะสวมวิญญาณไทยเมื่อเสพวัฒนธรรมไทย หนึ่งในนั้นก็มีฉันด้วย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า ใช่ วัฒนธรรมต่างชาติที่คนจีนชื่นชอบส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัฒนธรรมไทย อาจเป็นเพราะมีความคล้ายคลึงกันอะไรบางอย่างระหว่างวัฒนธรรมไทยกับวัฒนธรรมจีน จึงทำให้คนจีนเข้าถึงวัฒนธรรมไทยได้ง่าย ท่านต่อไปครับ ปีนี้มีซุปเปอร์สตาร์จีนดังๆหลายคนที่ไปเที่ยวพักผ่อนในประเทศไทย เช่นหยางหยางวีคุนและเฉิงเชียว แต่ละคนก็ทำคอนเทนต์เหมือนช่วยโปรโมทการท่องเที่ยวไทยทางอ้อม และก็ได้ผลคนจีนแห่ไปเที่ยวประเทศไทยกันเยอะมาก ท่านต่อไปครับ ไม่คิดว่าชุดนักเรียนมัธยมไทยจะเป็นกระแสกับวัยรุ่นจีนได้มากขนาดนี้ ตามสังคมโซเชียลมีสาวๆใส่ชุดนักเรียนมัธยมไทยเซลฟี่ลงในเหวยป๋อมากขึ้น เทรนด์กำลังไต่ระดับไปหาชุดไทยโบราณ ท่านต่อไปครับ ถ้าชุดนักเรียนมัธยมจีนผู้หญิงเป็นเหมือนไทยน่าจะดีนะ คือเอาไว้ใส่ช่วงฤดูใบไม้ผลิอากาศกำลังดี สำหรับชุดของผู้ชายเสื้อก็ใช้ได้แต่ต้องเปลี่ยนกางเกงเป็นขายาว เพราะไม่เหมาะกับประเทศจีนทุกฤดู ทัศนคติของชาวจีนท่านสุดท้ายครับ แปลกแต่ดูดีนะใส่ชุดนักเรียนไทยเธอก็เหมือนคนไทยไปเลย ชอบตรงที่มันมีความคลาสสิกและคงไม่มีชาติไหนมีชุดนักเรียนแบบนี้ ถ้าไปประเทศไทยจะลองใส่แล้วเดินตามศูนย์การค้าสักครั้งน่าจะสนุกดี นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวจีน ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ